สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราเปิดคลิปมาเราก็อยู่บนรถกันนะคะ เรากำลังจะเดินทางขึ้นเขากันค่ะวันนี้ เราจะไปทานอาหารบนเขากันนะคะ นี่ก็คือวิวระหว่างการเดินทางค่ะ บรรยากาศดีมากค่ะวันนี้ อากาศก็อยู่ที่ ยี่สิบสี่ องศาค่ะ ทุกคนก็จะได้ยินคำว่าสวยบ่อยหน่อยนะคะ เพราะว่าบรรยากาศก็คือสวยมากค่ะ สวยมากจริงๆ ไม่รู้จะบรรยายด้วยคำอะไร มันสวยทุกที่จริงๆค่ะ แล้วยิ่งมีแดดนะคะ คือสวย สวยมาก สวยมากจริงๆค่ะ นี่ก็คือบรรยากาศระหว่างทางของเรานะคะ บ้านเรือนก็คือส่วนมากบ้านเขาก็จะเป็นไม้นะคะ ข้างบนก็คือจะเป็นไม้ ถ้าข้างล่างก็คือเป็นปูนเป็นอะไรได้ สวยงามมากจริงๆค่ะทุกคน อู้แถวนี้ก็มีรถบัสสามารถขึ้นมาได้นะคะ ถ้าใครไม่มีรถ บรรยากาศก็คือดีมากค่ะ โอ้ยไม่รู้จะพูดคำไหนอะ ประเทศเนี้ยสวยทุกที่จริงๆ สวยแบบ สวยแบบสวยตะโกน สวยมาก สวย สวยที่สุด เรามาถึงร้านอาหารกันแล้วค่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าเราจะสั่งอะไรบ้างจานแรกของเราก็มาเสิร์ฟแล้วค่ะ ก็เป็นซุปนะคะ จานที่สองก็เป็นสลัดค่ะ จานที่สามก็จะเป็นสเต็กนะคะ เป็นสเต็กหมู นี่ก็คือของหวานของเราวันนี้ค่ะ มีไอศครีมแล้วก็มีผลไม้ กินข้าวเสร็จแล้วเราก็จะออกมาเดินค่ะ เดินรอบๆหมู่บ้านแถวนี้ค่ะ เดินมาสักพักเราก็มาเจอโบสถ์ค่ะทุกคนดูวิวสิคะทุกคน วิวก็คือสวยมากค่ะ มีทั้งดอกไม้ ดอกไม้ก็คือเป็นทุ่งดอกไม้กว้างมากเลยค่ะ แล้วก็มองเห็นภูเขา มองเห็นทะเลสาบ วิวสวยมากค่ะ มาเรื่อยๆค่ะ เดินมาจนถึงสะพาน นี่ก็คือสะพานที่ใช้ถ่ายซีรีส์เกาหลีนะคะ ซีรีส์เรื่องสหายผู้กอง สูงมากเลยค่ะ ชอบเวลาที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์มีแดดมากๆเลยค่ะ เห็นแล้วแบบสดชื่นมาก คือเต็มอิ่มมากค่ะ ทั้งกินทั้งเที่ยวแล้วก็ได้ดูบรรยากาศธรรมชาติที่แบบสวยมาก สวยจริงๆ สวยทุกมุมเลยค่ะ เดี๋ยวเอาไว้วันหลังเราจะพาทุกคนมาเที่ยวแบบธรรมชาติขึ้นเขากันอีกนะคะ ขอบคุณที่แวะมารับชมคลิปนะคะทุกคน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ฝากกดติดตามด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดู อี พี หน้ากันว่าเราจะได้ไปไหน อี พี นี้ก็คือเต็มอิ่มมาก ธรรมชาติสุดๆ ธรรมชาติบำบัด คือแบบสดชื่น สุขใจมากค่ะกับคลิปนี้ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ สวัสดีค่ะ